สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่วง Tech Today กับ AIS VJ Pat กันอีกเช่นเคยค่ะ ในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบนี้นะคะ เวลาแพทไปเจออะไรสวยๆเนี่ย ก็อดไม่ได้เลยที่จะต้องถ่ายรูปแล้วก็แชร์ลงไปให้เพื่อนๆเห็นค่ะ ซึ่งสาวไฮเทคแบบแพทเนี่ยนะคะ กล้องที่ใช้ก็จะต้องไม่ธรรมดาค่ะ วันนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Samsung Galaxy Camera ค่ะ เป็นกล้อง compact รุ่นใหม่ มีความพิเศษตรงที่มีระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดหนึ่ง ค่ะ โดดเด่นในเรื่องของแอปพลิเคชัน มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรกันได้บ้าง มาเริ่มกันที่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ จะเห็นว่านี่เลยค่ะ ขนาดเนี่ยกระทัดรัดพอดีมือแพทเลย ด้านหน้าเนี่ยก็จะเหมือนกล้อง Digital ทั่วไปเลยค่ะ เลนส์เนี่ยซูมได้ ยี่สิบเอ็ด เท่า ถ่ายแบบมาโครได้สบายๆเลย มีแฟลชติดตัวมาด้วยนะคะ ทำให้ถ่ายตอนกลางคืนได้สะดวก มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ หน้าจอทัชสกรีนกว้าง สี่จุดแปด นิ้ว ใช้งานเหมือนระบบ Android ทั่วไปเลยค่ะ แต่ถ้าเข้าหมวดถ่ายภาพเนี่ยนะคะ ก็จะมีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ทั้งแบบ auto แล้วก็แบบ manual ค่ะ สำหรับคนที่รู้เทคนิคในการถ่ายรูปอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถปรับแต่งรูรับแสง f-stop หรือว่าค่า ไอ เอส โอ ได้ค่ะ เดี๋ยวแพทจะลองถ่ายรูปแจกันดอกไม้ดูนะคะ โดยจะเลือกโหมด Natural Green ค่ะ เพื่อให้รูปออกมาเนี่ยมีสีสันสดใสค่ะ
Visions move all the time, don't get left behind. This is love, this is
ได้มาแล้วค่ะ รูปดอกไม้สีสันสดใสมากๆเลย และนอกจากจะได้ภาพสวยๆออกมาแล้วนะคะ ใน Samsung Galaxy Camera ตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถตกแต่งรูปได้ในตัวด้วย อย่างเช่นการปรับสีใส่กราฟิกที่เราชอบนะคะ แค่นี้เนี่ยก็ได้รูปสวยๆระดับมืออาชีพแล้ว พร้อมอัพเข้าสู่โลกโซเชียลได้นะคะ ผ่านทั้ง Wi-Fi สามจี ได้ทันทีเลย นอกจากจะได้ภาพสวยๆแล้วเนี่ยนะคะ แอปพลิเคชันแต่งรูปเนี่ยก็ยังช่วยให้รูปที่ออกมาเนี่ยมีสีสันสดใสขึ้นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแสง ปรับสี ปรับโทนภาพ อย่างเช่น Camera สามร้อยหกสิบ Ultimate หรือว่า PicsArt Photo Studio
Rotating.
นอกจากนี้นะคะ เวลาแพทว่างๆเนี่ยก็ยังสามารถหยิบเจ้า Samsung Galaxy Camera ตัวนี้เนี่ยมาท่องโลกอินเทอร์เน็ตผ่าน สามจี ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram หรือว่าดาวน์โหลดเกมแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมาเล่นให้เพลินๆได้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือ gadget ใหม่ล่าสุดที่แพทอยากจะแนะนำสำหรับคนที่รักการถ่ายรูป ชอบสนุกกับแอปพลิเคชัน แล้วก็รักการ Search and Share เป็นชีวิตจิตใจค่ะ หลังจากที่ได้ลองใช้กล้อง Samsung Galaxy Camera ตัวนี้นะคะ เรียกว่าถูกใจแพทมากๆเลยค่ะ ยังไงวันนี้เนี่ย AIS VJ Pat ก็ขอตัวไปถ่ายรูปสวยๆด้วยเจ้ากล้องตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
No one's cool all the time, sometimes not at all.